สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาชมอลูมิเนียมบานเฟียมที่บริษัท Inter Glanium นะครับผม บานเฟียมชุดนี้นะครับเป็นชุด F สี่สิบ อลูมิเนียมทั้งหมดใช้ของไทยเมนทอนนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดใช้ของอินลอมครับผม วิธีการเปิดเรามาดูกันเลยครับ ชุดนี้เป็นบานเฟียมสามบานนะครับผม สำหรับตัวนี้เป็นมือจับปากเป็ดนะครับ บานเฟียมนะครับผมเปิดได้กว้างกว่านะครับรู้สึกถึงความโล่งสบาย กันน้ำแล้วก็กันเสียงได้ดีนะครับสำหรับมือจับปากเป็ดนะครับผมล็อกบนล่างเป็น multi point lock นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นบานเฟียม เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอะไรต่อนะครับผมขอบคุณครับ